คนถ้วย
อะไรบัวลอยนะ
อุ๊ยเด็กรับเมนูอ่ะ
เอาถ้วยเดียวทั้งโต๊ะ
ว่าไม่เที่ยว
ไม่เอาเขาก็ไปด้วยดิ
ได้อยู่แล้วแต่ว่า
เขาไม่ทำอะไรอยู่ที่พัทยา
เดี๋ยวมันจะเป็นแบบ ผมมันสบายอยู่แล้วถ้าเกิดไม่มีปัญหา
อุ้ยไม่มีใครมีปัญหาเลย พ่อพระเอกแหละ จริง
กลับได้กลับได้ ทับทิมทับทิม
ทับทิม
ทับทิมทับทิมแก้วชาววังกับบัวลอยเผือก
บัวลอยเผือก
ใช่เพราะว่า
บัวลอยเผือกหนึ่ง เอาไหมกลับไหมแหละ
ซื้ออะไร
โจไปแล้ว
ไปแล้วต้องรอว่าบาทเดียว
ทำไมมันขนาดนั้นน่ะโอ้โห
แอบไป
เป็นคน
ไม่เอาเราไปด้วยเออไม่เอา